ทุกคนวันนี้นะจะพามากินร้านอาหารเกาหลีนะคะ แถวแถวเจริญกรุงค่ะ เพื่อนๆสามารถจอดรถที่ เอช พี Tower ได้เลยนะคะ ชื่อว่าร้านทูจาจังค่ะ ในร้านจะขายอยู่ สาม เมนูนะคะ พอดีว่านัทได้มากินฟรีค่ะ เข้ามาที่ร้านก็เสิร์ฟกิมจิแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นน้ำชาให้คนละหนึ่งแก้วค่ะ อาหารรอไม่นานนะคะ ทุกคนก็มาแล้วค่ะ คือน่ากินมากทุกคน จาจังเหมี่ยนะคะ แล้วก็จัมปงค่ะ แล้วก็หมูผัดซอสเปรี้ยวหวานนะให้เขาแยกน้ำมานะคะ ไม่ได้ราดลงไปเลย และเนี่ยทุกคนดูความซอสดำมันเคลือบเส้นสีมันนุ่มละมุนมาก แล้วอันนี้คือจำปงนะคะ คือซีฟู้ดจัดแน่นมากเลยนะคะ กุ้งปลาหมึกหอยอะไรมาเต็ม และนี่ก็คือทังซูยุกนะคะ หรือว่าหมูผัดเปรี้ยวหวานค่ะ คืออร่อยกรอบมากอะทุกคน ที่นัทได้มากินฟรีเพราะว่านัทจองทัวร์ไปเกาหลีนะคะ แล้วเขาก็มาเปิดร้านที่นี่ด้วยเขาก็เลยให้เรามากินฟรีค่ะ คนละหนึ่งอย่างนะคะ นอกนั้นนัทก็จ่ายเองก็คือเท่ากับว่านัทเสียไปแค่ร้อยห้าสิบค่าหมูเปรี้ยวหวานเอง คืออยากจะบอกว่าทุกคนมาลองกินกันนะคะ มันอร่อยมาก